สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง amuletpura ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับท่านที่เลื่อมใสศรัทธาและชื่นชอบในธาตุกายสิทธิ์ค่ะ ทางช่องเราก็ได้คัดสรรธาตุกายสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลเขาอึมครึม แร่เกาะล้าน และเพชรหน้าทั่ง มาให้ทุกท่านได้บูชาเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราและครอบครัวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่สนอกสนใจในธาตุกายสิทธิ์ที่ทางช่องเราได้นำเสนอ ขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะว่าคลิปก่อนหน้านี้มีผู้มีอุปการะคุณได้บูชาหมดแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปที่อัปเดตที่สุดณเวลานี้ค่ะ เป็น EP ที่ 2 ประจำเดือนตุลาคม 2565 ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะมีธาตุกายสิทธิ์ก็คือเหล็กไหลเขาอึมครึม แร่เกาะล้าน และเพชรหน้าทั่ง มาให้ทุกท่านได้เลือกกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่เหล็กไหลเขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าเหล็กไหลงอก เหล็กไหลเจ็ดสี บอกเลยว่ารอบนี้ระรานตามากๆเลยค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด 17 ชิ้น 17 หมายเลขนะคะ ต่อจากเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ก็จะเป็นแร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีค่ะ สำหรับพุทธคุณนะคะ ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ งอกได้ขยายได้จนกรอบแตกเลยก็มีค่ะ จะแตกต่างกับเหล็กไหลเขาอึมครึม แค่เพียงสีสันแล้วก็สันฐานค่ะ ถ้าเป็นแร่เกาะล้านนะคะ จะเป็นสีดำมันวาว ลักษณะเหมือนไข่กุ้งไข่ปลาหินงอกหินย้อยค่ะ ส่วนเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ จะมีเพิ่มเติมก็คือ7สี ถึงได้ชื่อว่าเหล็กไหล7สีค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งธาตุกายสิทธิ์ เพชรหน้าทั่ง สุดยอดของขลังจากแดนใต้ เรียกได้ว่ามีพุทธคุณ108เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอยู่ยงคงกระพัน รวมถึงป้องกันคุณไสย ขับไล่ไสยเวท ป้องกันพูดผีปีศาจ เก็บรักษาไว้ที่บ้านก็จะคุ้มครองคนในบ้าน ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง การงานก้าวหน้าค่ะ หรือจะพกติดตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหากพกติดตัวแล้วนะคะ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง รวมถึงเกิดโชคลาภด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมหมายเลข1ค่ะ งามมากถึงมากที่สุด เป็นสันฐานที่เป็นลักษณะเป็นรูปภูเขาพูนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตามฮวงจุ้ยเลยค่ะสำหรับหมายเลข1นะคะ แล้วก็มี7สีด้วย ต่อมามาชมหมายเลข2ค่ะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมหมายเลข2นะคะ ก็เป็นภูเขานูนๆขึ้นมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็มี7สีด้วยนะคะ7สีแบบนี้เนี่ยหาพบเจอค่อนข้างยากกว่าปกติด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยนำมาให้ทุกท่านแบบคัดมาเลยค่ะ หมายเลข3ค่ะ 7สีเหมือนกันนะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมหมายเลขนี้ค่ะ รับชมคลิปนี้สะดุดตาชิ้นไหนนะคะ ก็บูชาชิ้นนั้นค่ะ เพราะแต่ละท่านนะคะก็ชื่นชอบแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ถูกโฉลกแตกต่างกันไป และนี่ก็คือหมายเลข4ค่ะ แต่ก็มีนะคะที่รถไฟชนกันค่ะ มีบางท่านนะคะ ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าหลายๆท่านนะคะ ที่ใจตรงกันด้วยนะคะ หมายเลข4ก็งามนะคะ 7สีด้วย ต่อมาค่ะหมายเลข5นะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ รอบนี้นะ มีทั้งหมด 17 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ท่านไหนชมก่อน เลือกก่อน บูชาก่อนนะคะ ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยค่ะ นี่ก็หมายเลข5ค่ะ ต่อมามาชมหมายเลข6ค่ะ หมายเลข6นี่จะแตกต่างจากชิ้นอื่นนะคะ ตรงที่ว่าอาจจะไม่ครบ7สี แต่ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยดีมากๆเลย เป็นแบบภูเขาแล้วก็มีแอ่งน้ำด้วยนะคะสำหรับหมายเลข6ค่ะ ต่อมามาเป็นหมายเลข7นะคะ สำหรับท่านนะคะที่ชอบแบบเรียบๆนะคะ หมายถึงว่าพื้นเรียบๆนะคะ แล้วก็มี7สีแบบนี้เลยนะคะ หมายเลข7เนี่ยเชื่อว่าก็คงจะถูกตาต้องใจไม่มากก็น้อยค่ะ และหมายเลข8นะคะ งามมาก งามไหมคะ บอกแล้วว่ารอบนี้เนี่ยคัดสรรมาอย่างดีเลย <laughs> นะ ส่วนตัวนี้ยังชอบหลายชิ้นเลยนะคะ แต่ไม่บอกดีกว่าว่าชอบชิ้นไหนบ้าง กระซิบนิดนึงอยู่ท้ายๆค่ะ หมายเลข9นี่แหละ ชอบเลยนะคะ ดูสิคะ เหมือนเป็นแบบผิวกระจกเลยอะค่ะ ลองเอามือถูๆแล้วนะคะ ไม่ออกค่ะ <laughs> เป็นสีธรรมชาติอย่างนี้เลยนะคะสำหรับเหล็กไหล7สีนะคะ หรือว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมค่ะ มาถึงหมายเลข10นะคะ งามไม่แพ้กันเลยนะคะ กับหมายเลข9ค่ะสำหรับท่านที่ชื่นชอบอยากได้แบบเป็นก้อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ หมายเลข10เนี่ยใช่เลยค่ะ ลักษณะที่เจียนูนหลังแบบนี้นะคะ รอบนี้จะมีอยู่2ชิ้นค่ะ ก็คือหมายเลข10ชิ้นนี้ค่ะ และหมายเลข11ชิ้นนี้ค่ะสำหรับท่านที่อยากได้แบบว่าเป็นแบบก้อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังจะนูนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ทันไหมคะ ถ้าท่านไหนทันและชื่นชอบนะคะ อย่าลืมค่ะ 10 11 และ 12 นี่ก็งามเหมือนกันนะคะ 7 สีเหมือนกัน ตอนที่ถ่ายคลิปนี้นะคะ แสงจะไม่ค่อยเยอะมาก เพราะว่าฝนกำลังจะตกด้วยนะคะ แสงก็เลยไม่เยอะมาก เพราะว่าถ่ายทำคลิปเนี่ยเป็นแสงธรรมชาติหมดเลยค่ะ และหมายเลข 13 ค่ะ เล่นแสงเหมือนกันนะคะ ถึงแสงจะน้อยแต่ก็เล่นแสงนะคะ สำหรับคลิปนี้นี่ท่านไหนชื่นชอบ 7 สีเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ หมายเลข 14 ค่ะ งามจริงๆค่ะ ระรานตา <laughs> มีทั้งหมด 17 ชิ้นนะคะ มาถึงหมายเลข 15 นะคะ เล่นแสง 7 สีเลยค่ะ สำหรับท่านที่เปิดเข้ามาแล้วพบเจอแล้วมีความรู้สึกว่าถูกตาต้องใจอยากได้เนี่ยแปลว่าเรามีบุญร่วมกันนะคะ แล้วก็เคยทำบุญร่วมกันมาก่อนด้วย นี่ก็คือหมายเลข 16 นะคะ และหมายเลข 17 ค่ะ เป็นกระจกเลยนะคะ เหมือนหมายเลข 9 เลยค่ะ เนี่ยค่ะ วิบวับวิบวับเลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ท่านที่สนอกสนใจนะคะ ก็สามารถบูชากันได้นะคะ ชิ้นละ 599 ค่ะ ขออนุญาตคิดค่าส่ง 50 บาทนะคะ พิเศษค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะ พิเศษบูชา 2 ชิ้นนะคะ เพียง 1,000 บาท ฟรีค่าจัดส่งค่ะ ให้ชมกันแบบทีละชิ้นทีละชิ้นไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ แบบมาเทียบกันแบบเรียงหน้ากระดานประมาณนั้นนะคะ ว่างดงามมากๆละลานตามากๆนะคะ ถูกอกถูกใจชิ้นไหนก็ทักถามมาได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็พุทธคุณเนี่ยโดดเด่นเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ เพราะว่ามีประสบการณ์ขึ้นหนังสือพิมพ์แบบหน้าหนึ่งมาแล้วด้วยนะคะ สำหรับแร่เกาะล้านนะคะ ก็บูชาได้นะคะ 399 บาทค่ะ ขออนุญาตค่าส่ง 50 บาท แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะ สำหรับท่านที่บูชา 3 ชิ้นนะคะ 1,000 บาท ฟรีค่าจัดส่งค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับแร่เกาะล้านนะคะ ให้ชมกันทีละ2ชิ้นค่ะ หมายเลข1และ2ค่ะ งอกสวยมากๆเลยค่ะสำหรับท่านที่ชอบแบบว่านูนๆขึ้นมานะคะ ให้ชมด้านข้างแบบนี้ค่ะ หมายเลข1และ2นะคะ แร่เกาะล้านแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันนะคะ และนี่ก็หมายเลข3 4ค่ะ จะเป็นลักษณะธรรมชาติให้มาแบบนี้เลยนะคะ แต่ละชิ้นเนี่ยคนละบล็อกเลย <laughs> ไม่เหมือนกันเลยค่ะ แต่พุทธคุณเหมือนกันค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ มาถึงหมายเลข5และหมายเลข6นะคะ สำหรับแร่เกาะล้านนะคะ จะมีทั้งหมด16ชิ้นให้เลือกนะคะ หมายเลข6งามนะคะ คือส่วนตัวจะชอบแบบลักษณะเหมือนแบบไข่ปลาไข่กุ้งค่ะ เป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างหมายเลข7หมายเลข8เนี่ยก็งามมากๆเลย แต่ละท่านก็จะชอบไม่เหมือนกันนะคะ อย่าอิงตามคนพูดนะ ต้องแบบว่าอิงตามที่เราชอบนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วที่บูชาไปแล้วมาเล่าให้ฟังถึงพุทธคุณนะคะ ก็คือเรื่องแคล้วคลาดเลยค่ะ และนี่ก็คือหมายเลข9และ10ค่ะ พูนพูน งอกงอกเหมือนกันเลยค่ะ บูชาดีๆนะคะ ก็งอกได้ขยายได้ กรอบแตกได้ด้วยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่าเคยมีท่านที่มีประสบการณ์มาแล้วเรื่องกรอบแตกนะคะ และ 12 13 กระโดดหมายเลข11ไปนะคะ พอดีว่าหมายเลข11มีผู้มีอุปการะคุณ บูชาไปแล้วยังไม่ทันได้ถ่ายคลิป นะคะ อันนี้ก็เป็น 12 13 นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นให้ชม 13 อีกรอบหนึ่งค่ะ 13 และ 14 ค่ะ นะคะ 13 14 งอกขึ้นมาสวยมากๆเลย บูชาไปแล้วนะคะ ทางช่องเราก็จะมีใบกำกับไปแนบไปให้ด้วยนะคะ ถึงวิธีการอัญเชิญเหล็กไหลเข้าบ้าน คาถาเพิ่มอิทธิฤทธิ์เหล็กไหลนะคะ แล้วก็รวมถึงคาถาถวายน้ำผึ้งนะคะ และ2ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือ 15 และ 16 ค่ะ วันนี้ถ่ายคลิปตัดคลิปออกมาให้ค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ ติดเรื่องฝนตกด้วยเลยอัดคลิปไม่ได้ด้วยนะคะ 15 16 2 ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ สนอกสนใจก็ทักถามมาได้ค่ะ แร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็สามารถบูชากันได้นะคะ ชิ้นละ 399 ค่ะ ขออนุญาตค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ แล้วก็พิเศษค่ะ โปรโมชั่นดีดีนะคะ 3 ชิ้นนะคะ 1,000 บาทค่ะ ฟรีค่าจัดส่งให้นะคะ มีเพียง 16 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ในคลิปรอบนี้ค่ะ ต่อมานะคะมาชมกันนะคะสำหรับอีกหนึ่งธาตุกายสิทธิ์เพชรหน้าทั่งนะคะ จะมีให้เลือกนะคะโอ้โหหลายแบบมากสำหรับเพชรหน้าทั่งนะคะ ท่านที่ชื่นชอบธาตุกายสิทธิ์นะพลาดไม่ได้นะคะสำหรับเพชรหน้าทั่ง มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชิ้นใหญ่สุดนะคะ มีอยู่2ชิ้นนะคะ จะคล้ายๆผลึกเพชรหน้าทั่งนะคะ ก็คือจะมีเพชรหน้าทั่งเม็ดเล็กๆๆๆๆนะคะ มาเกาะอยู่ที่เขาเรียกว่าเหมือนหินเขี้ยวหนุมานประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะหมายเลข1ค่ะ ชิ้นนี้นะคะบูชาได้นะคะที่899นะคะ ค่าส่ง50 บาทค่ะ 2หมายเลขก็คือหมายเลข1และหมายเลข2 2ชิ้นนี้นะคะ เหมาะที่จะเอาไว้บูชาที่บ้านเลยนะคะ ก็จะคุ้มครองป้องกันภัยครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง และการงานก้าวหน้าด้วยค่ะ นำเสนอเลยค่ะว่าเหมาะที่จะเอาไว้บูชาไว้ที่บ้านค่ะ ต่อมานะคะมาชม ผลึกเพชรหน้าทั่งที่เป็นชิ้นเล็กนะคะสำหรับท่านที่อยากจะพกติดตัวนะคะ สามารถพกได้นะคะ มีทั้งหมด7หมายเลข7ชิ้นให้เลือกนะคะ บางชิ้นมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเริ่มต้นกันที่หมายเลข1ค่ะ หมายเลข1นี่จะชิ้นใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็จะมีหินเขี้ยวหนุมานหรือว่าหินจุยเจียนะคะ อยู่ที่ด้านหลังเกาะมาด้วยนะคะ นี่คือหมายเลข1ค่ะ ตกแล้วแตกนะคะ เพราะเคยทำตกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือหมายเลข2นะคะ ยังไม่มีเจ้าของค่ะ สำหรับหมายเลข1และหมายเลข2ค่ะ วิบวับวิบวับเล่นแสงไหมคะ นี่นะคะก็คือหมายเลข2ต่อมาหมายเลข3นะคะ ชิ้นจะย่อมลงมาจากหมายเลข1และหมายเลข2หมายเลข1หมายเลข2ชิ้นจะออกยาวๆหน่อย หมายเลข3นี่จะสั้นลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็สามารถพกติดตัวได้นะคะ พกยังไงนะคะ ก็ส่วนตัวนะคะ ก็มีถุงซิปซองเล็กๆส่งให้อยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ถุงซิปซองเล็กๆถุงนั้นแหละค่ะ แล้วก็ใส่ในกระเป๋านะคะ อันนี้ก็เป็นหมายเลข4ค่ะ ก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะคะ หรือว่าออกไปหาโชคหาลาภหรือว่าไปทำการอะไรก็ตามนะคะ ที่อยากจะให้สมหวังนะคะ มีคาถาให้ด้วยนะคะ พกเพชรหน้าทั่ง บริกรรมคาถานะคะ หมายเลข5ค่ะ มีเจ้าของแล้วค่ะ ส่งไปที่จังหวัด ปราจีนบุรีนะคะ น่ารักมากเลยคุณลูกนะคะ โทรมาบูชาให้คุณพ่อค่ะ คุณพ่อดูคลิปนะคะ คุณพ่ออยากได้นะคะ คุณลูกก็เลยโทรมานะคะ บอกว่าบูชาให้คุณพ่อค่ะ แหมน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวนี้ และหมายเลข6ค่ะ หมายเลข6นี้นะคะ ก็มีผู้มีอุปการะคุณบูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะอำเภอสูงเนินนะคะ ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมเป็นยังไงบ้าง แต่ละที่ที่นั่งดูคลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างก็เล่าสู่กันฟังได้นะคะ และนี่ก็เป็นหมายเลข7ค่ะ ส่วนตัวนะชอบหมายเลข7เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าหมายเลข7เนี่ย เล็กกระทัดรัดดีค่ะแล้วก็มีเขี้ยวหนุมานด้วยซึ่งเขี้ยวหนุมานเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์แล้วก็มีพุทธคุณด้วยนะคะสำหรับเขี้ยวหนุมาน เพชรหน้าทั่งทั้ง7หมายเลขนี้นะคะสามารถบูชาได้ค่ะชิ้นละ399ค่ะขออนุญาตค่าส่ง50นะคะพิเศษ3ชิ้น 1,000 บาทฟรีค่าจัดส่งค่ะ ต่อมานะคะเรามาชมเพชรหน้าทั่งอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งจะไม่ใช่ผลึกเพชรหน้าทั่งแบบที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มีชิ้นใหญ่2ชิ้นก็คือหมายเลข1และหมายเลข2ค่ะ หมายเลข1ชิ้นนี้นะคะก็มีเจ้าของแล้วนะคะมีผู้อุปการะคุณเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือคุณพ่อค่ะนะคะคุณลูกบูชาให้ค่ะที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะและนี่ก็คือหมายเลข2ยังไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของนะคะทักถามมาได้นะคะ Line ID และเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ด้านล่างคลิปเลยนะคะ บูชาชิ้นละ599ค่ะขออนุญาตคิดค่าส่ง50บาทนะคะแล้วก็พิเศษบูชา2ชิ้น 1,000 บาทสามารถรวมกับเหล็กไหลเขาอึมครึมได้นะคะ ต่อมาเรามาชมเพชรหน้าทั่งแบบชิ้นเล็กๆกันนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะได้ธาตุกายสิทธิ์นะคะไปไว้ครอบครองค่ะสำหรับชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะบูชา3ชิ้นค่ะให้เลือกนะคะ3ชิ้นนะคะบูชา3ชิ้นค่ะ299ค่ะขออนุญาตคิดค่าส่ง50บาทนะคะ สนใจทักถามมาได้นะคะจะถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายภาพให้เลือกอีกทีหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหลเขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรีแร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรี เพชรหน้าทั่งสุดยอดของขลังจากแดนใต้ ที่ทางช่องเราได้คัดสรรมาให้ทุกท่าน EP 2 ประจำเดือนตุลาคม 2565 ค่ะ สนอกสนใจทักถามมาได้นะคะ Line ID และเบอร์โทรศัพท์โชว์ขึ้นที่หน้าจอแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจทุกท่านเลยค่ะขอบคุณค่ะ